ของเขาแป๊บเดียวเขาโยนได้คือบอกคือบอกคือบอก
โยนเอาเลย เพื่อนเยอะมันสบายคุณ
โอ้โหมันได้แต่แบบ มันโยนอะไรก็ไอ้ตัวไอ้ไอ้ตัวโยนอะไร โยนอะไรสิ่งนี้ อะไร เยอะเลย เยอะอะไร เยอะอะไรหาสิ ห้าบาท เป็นอะไร ไอ้ตัวไอ้ตัวได้แบบแปลกๆหน่อยก็ได้ รุ่นโบนตัวได้
อันใด
ที่ได้นะไอ้ตัวได้รุ่นโบนได้ไหมมีที่ของพ่อเป็นรุ่นโบนพ่อมัน
เข้าเบิดไง เปิดเสียงอยู่นะจ๊ะน้องตุนรออยู่ใครเข้ามาหรือยังคะ
เอาของเข้าไปดันไปแล้วนี่ อ๋ออ๋อ ต้องไปเอาเอาเอานั้นเดี๋ยวเขา
เปิดเสียง
ต้องไปเอา
เปิดเสียงจ้าเปิดเสียงจ้า สวัสดีค่ะ ผู้ไทยบ้านเฮาเนาะยายหอมหวานที่มาให้กำลังใจกับสามสาวนะคะ สวัสดีค่ะ ผู้ไทยบ้านเฮาเนาะยายหอมหวานที่มาให้กำลังใจกับสาม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะ อ้าวไข่ตุ๋นโชว์แล้วอ้าบ <laughs> ขอบคุณมากค่ะผู้ไทยบ้านเฮาเนาะมาให้กำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ มาให้กำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่แวะมาทักทายกันค่ะ คิดถึงน้องไข่ตุ๋นก็มาหาน้องไข่ตุ๋นนะคะ ตอนนี้นอนบนเก้าอี้สี่ชั้น <laughs> สี่ตัวซ้อนกันนะคะนอน นอนเล่น เปิดพัดลมให้เย็นสบาย อาจะนอนหลับแล้วบอกหืม ผู้ไทยบ้านเฮาเป็นไงเนาะเมื่อคืนฝนตกหนักไหมเนาะทางโน้น ไม่ผ่านไปนั้นเห็นมีน้ำฝนอยู่เนาะ ทางบ้านของภูไทยบ้านเฮาฝนตกไหมเนาะเมื่อคืน โอ้ยตายตายตาย ทางนี้นับเม็ดได้ตก ตกในตัวตัวบ้านเยอะแต่ว่าที่นาไม่ตก <laughs> แมวบ้านนี้ยังไม่เข้าบ้านเลย <laughs> แมวตัวนี้ไม่ยอมไปไหนไข่ตุนนะอยู่ที่บ้านเฝ้าบ้านให้เลยไข่ตุนนี่
แม่ไม่แม่บ้านหลังนี้ไม่ไปไหนเลยแซว
อึ๊บ ตุ๊บอ่าวิโดดลงไปแล้ว เพื่อนกินเสร็จแล้วนะคะก็จะมากินต่อเพื่อนนะไข่ตุนนะ โอ้ตกนิดเดียวตกตกแรงนะที่ ที่บ้านสามสาวนี้ตกแรงแต่ว่า แต่ที่บ้านสวนไม่ตกแรงนะคะแต่ที่ในตัว ตัวหมู่บ้านนี่ตกแรง ที่สวนไม่ตก ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ตกนิดเดียว ไม่ตกเยอะ สงสัยไปเที่ยวใส่นอแม่บ้านโน้นนะ <laughs> แม่บ้านนี้ไม่ยอมไปไหนจ้ากินแต่อาหารเม็ดวนเวียนไปมาอยู่นี่แหละ เสียงไปตึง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  ยามพอเวลาเปิดไลฟ์ อยากมีแต่เสียงตึงตึงตั้งตั้งมาด้วย ขอบคุณนะคะ เอากินต่อไป <laughs> ช่วงเวลานี้สามสาวก็มาไลฟ์มาหา ทุกคนนะคะ เอ๊ะเน็ตเน็ตเน็ตห้ามเข้าบ้านห้ามเข้าบ้าน ห้ามเข้าบ้าน จะไปไหนจ๊ะเขาเคลียร์พื้นที่ให้เธอหรือยังตะกร้าเธอไปไหนแล้วฉันไปดูพื้นที่ให้เธอก่อนนะ ฉันไปดูพื้นที่ให้เธอก่อนนะทำไมเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ฉันเคลียร์พื้นที่ให้เธอก่อน อันนี้มันคือยู่ไปยู่มา อ่ะ นี่ สบายเลยทีนี้เอ้า สบายเลยนั่งในแต่ เธอก็เห็นหลังแล้วเนาะ เดี๋ยวนะเอาน้ำให้แมวก่อนเปลี่ยนน้ำให้แมวก่อน เอาขี้ไปอยู่ในนี่ตู้ ตู้ ตึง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 ไปแล้ว
สวัสดีค่ะ แม่คุณจินมาพร้อมกับเสียงดนตรีเลยเนาะ <laughs>
โอ้
เป็นยังไงคะเขายังชั่วหรือยังเนาะ
ไม่อยากปิดได้ยินเสียง
ดูแลตัวเองนะคะรักนะคะ <laughs> ป้าแจ๋วหัวเราะเลยว่า คุณจินมาพร้อมกับเสียงดนตรีเลยตึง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  <laughs>
จะไม่ได้ยินเสียงเลยจะได้ยินเสียงตอนสวัสดีนะนี่ ขอบคุณมากค่ะ มาช่วงได้ยินเสียงดนตรีมาพอดีเลย แต่ก็อยู่ไกลอยู่เนาะเสียงดนตรี ขอบคุณมากนะคะ สุขภาพแข็งแรงหายไวๆเนาะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ ข้างคันนะสงสัย เด็กหญิงตุน ทานน้ำ หมดแดงกันลายไปแท้หมดแดง ขอบคุณมากนะคะ คุณจิน จินชาแนลไปไหนไปไหน ไปไหนวันนี้ไปไหน โอ้สงสัยมดแดงเยอะนะมันเนี่ย โอ้สงสัยมดแดงอยู่ในอาหารนะท่าน จะไปไหนวันนี้ โอ้จะมาขึ้นเก้าอี้อย่างเดียวนะทุกวันนี้นะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะช็อตเด็ดเด้อ อึ๊บโอ้ฉลาดเนาะ มีสองขั้นตอน ขึ้นเก้าอี้ตัวนี้แล้วถึงขึ้นเก้าอี้ชั้นนี้ก็เลยงงว่ามันขึ้นได้ยังไง นึกว่าไข่ตุ๋นทำไมขึ้นได้ลูก รู้แล้วที่ขึ้นได้ ขอบคุณมากนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ เปิดพัดลมก่อนร้อน ร้อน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  ทุกที่น่าจะอากาศร้อนเหมือนกันหมดเลยเนาะ
แต่อยู่เมืองนอกหิมะตก
หิมะตกบ่เพื่อนเอาหิมะหิมะตกใช้หาประเดดออก ที่นี่ร้อนจ้า ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจกับสามสาวค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ดูน้องไข่ตุ๋นนะคะ กำลังใจขอบคุณค่ะ คุณจินมาดูดีมาเลย เสียงดังเร่ ดนตรีขับแห้งเถอะเนาะ อาจจะปิดเสียงนิดนึงนะคะพอดีว่ามีเสียงดนตรีเข้ามาเนาะชมน้องไข่ตุ๋นนะคะนอนเล่นนะคะ มาเป็นเพื่อนน้องไข่ตุ๋นนะคะคิดถึงไข่ตุ๋นมาหาไข่ตุ๋นนะคะคิดถึงสามสาวก็มาหา สามสาวกับน้องไข่ตุ๋นค่ะ โดดขึ้นโดดลง ขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้น้องไข่ตุ๋นวิ่งตลอดเลย จะแอบเข้าบ้าน ปกติจะไม่ให้เข้าบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะ อาหารเม็ดชอบมากเลย กินได้ตลอด มองหาใคร ไม่มีใคร อืม มองหาอะไรเนาะ เดี๋ยวสิไปก่อน โอ้ไม่ใช่ <laughs> ไปไหนตุนตุนตุนนี่ตุนตุน
ลงเลยเดี๋ยว
ตุน สวัสดีนะคะขอจบไลฟ์สดที่หนึ่งนะคะน้องไข่ตุ๋นไม่รู้ไปไหนแล้วเดี๋ยวมาแล้วค่อยไลฟ์ใหม่ค่ะ